สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ครูอ่อนพามาดูกิจกรรมของกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะนะคะ ในสาระทัศนศิลป์ จัดให้กับเด็กๆของเราในกิจกรรมโครงการสถานี DIY ค่ะ เราไปดูกันค่ะว่ามีกิจกรรมอะไรบ้าง ตรงนี้เป็นซุ้มต้อนรับ ที่ทุกท่านจะเข้ามาถ่ายรูปได้นะคะ เป็นบูธถ่ายรูป สังเกตดูค่ะ เราจะใช้วัสดุเหลือใช้นะคะ ให้เกิดประโยชน์ มีสังกะสีเก่าๆ มีเครื่องไม้เก่าๆ ที่เราเอามาทำเป็นกระถาง แล้วก็เพ้นท์สีสวยงามนะคะ มีจักรยานวางอยู่ด้วย เป็นกิจกรรมที่สร้างจากวัสดุเหลือใช้ให้เกิดประโยชน์ มาถึงฐานนี้เป็นฐานที่หนึ่งนะคะ โควิดคลายเหงากระเป๋าเพ้นท์ เป็นฐานที่หนึ่ง ที่เขาใช้กระเป๋าธรรมดาธรรมดานี่แหละค่ะ แล้วก็เอามาเพ้นท์เป็นสีสันต่างๆ จะเห็นว่าเด็กๆสนุกสนาน มีความสุขกับกิจกรรมทีเดียวค่ะ พามาดูฐานที่สองค่ะ ร้อยชิ้นพันร้อยร้อยชั้นพันสไตล์หลังวิกฤต ก็เป็นฐานที่นำไม้ไม่ใช้แล้ว เรามาทำเป็นชั้นวางของแล้วให้เด็กเพ้นท์ เอาสีเพ้นท์เตแต่งเติมเป็นสไตล์ที่เราชอบค่ะ ฐานที่สามศิลปะบนกระถางผ่านโควิด เรามาดูกันค่ะ ฐานนี้ เด็กๆจะเพ้นสีบนกระถาง แล้วแต่ตามใจชอบว่าจะเพ้นเป็นรูปอะไรค่ะ เรามีสี มีกระถางเป็นตัวอย่างที่ให้เด็กๆได้ได้ดูด้วยว่าจะทำอย่างไร จากทางกระถางที่ไม่ใช้แล้วฐานที่สี่ค่ะ New Normal จากผืนผ้าใบเก่า นักเรียนจะเพ้น สี ลงบน ผ้าใบนะคะ ตามลักษณะที่นักเรียนชอบตามใจชอบ ผืนนี้สวยจังเลยลูก รูปอะไรคะ ป่าเหรอคะ โอ้หนูทำได้อย่าง อย่างสวยเลย มีความสุขไหมคะ เรียนศิลปะ
มีค่ะ
ชอบไหมลูก ชอบ
อ้าว
สวยสวยสวย ค่ะ เป็นผลงานที่สวยเหลือเกิน
เด็กก็ต้องก่อนทำอะไรผลงานระบาดก็ฆ่าไปแน่
ภาพนี้ก็สวย
เจ๊สีแดง
อันนี้หนูเพ้นเป็นลูกอะไรอะลูก รูปอะไรคะ
พี่ก้างแมนค่ะพี่ก้างแมนค่ะ
อะไรนะคะ
ครอบครัวพี่ก้าแมน
พี่ก้างแมนพี่ก้างแมนอาศัยเต็มเต็มโลกเลยค่ะ
ลา
เป็นครอบครัวพี่ก้างแมนค่ะ
เป็นวิญญาณของพี่ก้างแมนค่ะ เอาไปเอาไปโอ้โห ช่วงนี้ต้นไม้ต้องเหี่ยวเพราะว่าหน้าร้อน
อ้าว กลุ่มเนี้ย
โอ้โหต้นไม้อย่าง
ทำรูปอะไรอ่ะ
เอ่อรูปธรรมชาติทำเมฆละกัน
ธรรมชาติ ทำไมทำสวยจังเลยอ่ะ
มีมีไตตั้นครับไตตั้นทำ
เหรอ
ฝีมือครับฝีมือแล้วสีแดงเอามาทำอะไร
มีคุณครู
มีคนโปอยู่ในห้องสามคนครับ
เห็นไหมมีความสามัคคีกันมากเลย
รู้แล้วสีแดงมาทำอะไรงั้นเป็นทำก้อนเมฆหน้า
เนี่ย กลุ่มกลุ่มเนี้ยสามัคคีกันมากเลย
แก้มแดง
สามัคคีคือพลังใช่ไหมลูก
งั้นเป็นทำเมฆแล้วกันสามัคคีคือพัง
วันนี้ไปดูช่องครูออน
ฮะ
ครับ
ฮะ
สามัคคีคือพังครับ
อ๋อ สามัคคีทำไมสามัคคีคือพัง
ถ้าสามัคคีคือพัง ถ้าไม่สามัคคีคือไม่พังครับ
อ๋อ
ใช่ครับเฮ้ยตันเฮ้ยตันเออเขาไปตั้งเยอะเดี๋ยวเขา
เราชอบ
งั้นเป็นระบาย
ยังไม่ระบายเมฆกัน
ชอบไหมศิลปะชอบไหม
ชอบครับ ระบายเมฆก็เขาไม่พูดไง
แล้วคนนี้ล่ะ คนนี้ชอบศิลปะไหม
มันไม่มีเมฆเลยสักระบายก็เมฆ
ชอบเรียนศิลปะไหมคะครูถาม
ชอบเรียนไหมตั้น ตั้นครูถามชอบเรียนศิลปะไหมชอบเรียนมาก
ชอบเรียนครับ
โอ้ชอบเรียนมาก ท่านผู้อำนวยการ กับคุณครูเกียงศักดิ์ค่ะ หัวหน้าสาระทัศนศิลป์ มาเดินมาชม ให้กำลังใจนักเรียนนะคะ
อันนี้อันนี้ศิลปะหายากนะก็มีแต่ศิลปินเดี่ยวแต่เราเป็นศิลปะหมู่เนี่ยรู้มันไม่ได้ทำง่ายๆเลยนะ นี่ทีมเวิร์กเนี่ย
ท่านผู้อำนวยการก็ให้กำลังใจดีๆนะ ตั้งแต่เช้าแล้ว
ทีมเวิร์กนะเนี่ย เรียนวิชาวาดฉันวาดเป็นเนื้อสมัยเรียนหนังสือนี่
สนับสนุนเต็มที่
วาดกันไม่งามแล้วก็ วาดที่นกหมาก็ชอบวาดรูป แต่เห็นเห็นเขาวาดภาพวิว วิวภูเขาวิวต้นไม้แห้งวิวนกเขางามเลยเลยกันเราพยายามทำเราก็ทำไม่ถูก เพราะเมื่อก่อนเขียนจริงๆ
กลุ่มนี้ทำอะไรคะลูก
อุ้ย
อันนี้เป็นรูปอะไรครูถามหน่อย
แต่เมื่อก่อนพื้นที่มาดูเนี่ย
ป่าครับเออเป็นป่าครับป่า
เป็นป่า
ป่าครับ
อืม ตามจินตนาการ และตัวดำๆมาคืออะไรอ่ะ
เออคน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 ครับเป็นคนมันเป็นเงา
คน ทำเป็นคนอยู่ในป่านะ
ครับ
เราเรียนเราเรียนศิลปะ
นายพรานครับ
เรามาดูฐานที่ห้าค่ะ ฐานที่ห้า นายทีนลงสีแต้มลายยางรถเธอ เป็นยังไง อย่างนี้ค่ะ ยางรถยนต์ค่ะที่ใช้แล้ว เราก็เอามาทาสี จากที่ใช้แล้วเราก็เอามาทาสีเนี่ยค่ะ แล้วก็เอามาแต่งแต้มเพ้นท์เป็นลวดลายตามที่เราชอบ แล้วเอามาใช้ได้ใหม่ โอ้ยกลุ่มนี้ เด็กๆ สามัคคีกันมากเลยอ่ะ
พ่อวิวรัก
หนูทำเป็นรูปอะไรกันเนี่ย ดู
พ่อวิวรักทายาท บางคนก็เขียนอะไรก็ไม่รู้กัน
เขียน
ถนนเขา
เขียนอะไรคะลูก
ก็ทำไป เอ่มทำเป็นคู่จิ้นของห้องค่ะ อย่าอย่าอย่า
<laughs> กลุ่มนี้ทำอะไรลูก ทำอะไรคะลูก ทำธรรมชาติ
สักพักก็จะเป็นอาหาร ระบายของ
สามารถ
เขาเชื่ออิงฟ้าระบาย
สามารถกินล้อได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
<laughs>
วาดหน้ายิ้มที่มา
อันนี้ครูมองเหมือนกับว่าเป็นต้นไม้แล้วก็มีเมฆ
ใช่ใช่ค่ะ ก็มีนกด้วยค่ะ
อ๋อ
แล้วแล้วอีกสักพักจะมีไข่ดาวค่ะ
จ้ะ อ๋อ จ้ะ โอ้ กลุ่มนี้สวยเลยอ่ะ ล้อสีเขียว
ยังสวยอะครูแถวแถวหน้าอย่างสวยเลย
แถวนั้นทำอะไรล่ะ
แถวแถวแถวนี้สวยสุด
ฮะ
ครูอันนี้อะไรก็ไม่รู้อะเขาเพ้นลาย
แล้วหนูทำอะไรกันอ่ะ
ว่า snowman ค่ะฝั่งนี้เขาวาดอะไรไม่รู้ฝั่งนี้วาด
ทำรูปอะไรกันล่ะคะ
snowman ว่า snowman ตัดงานครูแล้วบทจ้า
อะไรนะ
อุ้ย
<laughs> ยังไม่รู้ว่าทำอะไรใช่ไหม
ไปฝั่งนู้น
ทำ
อย่า
รู้สึกว่ากลุ่มนี้เรียบร้อยกว่าเพื่อนเลย มีความสงบ สงบเฉยเลย มีความสงบเงียบ
ไม่ใช่อย่างที่ครูคิดนะคะ
อะไรนะ
ไม่ใช่อย่างที่ครูคิด
<laughs> ถ้าอย่างที่ครูคิด <laughs> มีมีความสามัคคีอยู่ข้างในพลังเงียบ อันนี้ถือว่าเป็นพลังเงียบใช่ไหม รูปอะไรอะลูกที่ทำกันอยู่เนี่ย รูปอะไร ไม่รู้เหมือนกันใช่ไหม ตามจินตนาการ แล้วแต่มันจะพาไปใช่ไหม เออ อ๋อ อันนี้มีคุณครูมาช่วยด้วย อ่า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า รูปอะไรล่ะคะ หนูคิดว่าหนูกำลังทำอะไรอยู่ ทำภาพอะไรอะลูก
ธงชาติค่ะ
อะไรนะดูสิ เขียน เขียน
IEC
IEC ทำสัญลักษณ์ที่เป็นเราใช่ไหมลูก อืม มีธงชาติไทยด้วย
หายไปแล้ว